มาดูโควิดตัวเลขวันนี้นะครับ ตัวเลขที่เพิ่มขึ้นวันนี้ครับ สูงอยู่นะวันนี้นะ
ค่ะ
27,560 ราย
วันนี้
เสียชีวิต 85 นะครับ
อ๋อค่ะ
แล้วก็รักษาหาย 25,077 ป่วยสะสมกันไปแล้ว 1,187,953 นี่ถ้านับของปีที่แล้วกับปีนี้เข้าไปนี่ร่วม
ใช่ค่ะ ค่ะ
3 ล้านแล้วเหมือนกันนะของเรานะ
ค่ะ
ก็ติดเยอะเหมือนกันนะครับ แล้วก็ป่วยสะสมในช่วงนี้ เฉพาะในช่วงนี้นะ 1,404,912 นะครับผู้ป่วยปอดอักเสบเนี่ย
ค่ะ เสียชีวิต
1,808 อยู่ในโรงพยาบาลเฉลี่ยตอนนี้
ค่ะ
23 รายต่อจังหวัดนะครับ อัตราครองเตียงเพิ่มขึ้นอีกนะครับ
ค่ะ
เป็น 29.5% ครับ
เสียชีวิต 85 นะคะ กำลังรักษาอยู่ที่สถานที่ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น HI CI นะคะ
ครับ
246,770 คนค่ะ
ไปดูATK วันนี้นะครับ
ค่ะ ATK ยอดวันนี้อยู่ที่16,079 ค่ะ
ครับ รวมกัน2ยอดนี่ก็ประมาณสัก 40,000 ประมาณ
41,000 41,000 42,000
40,000 นะ 41,000 นะ ประมาณนั้นนะครับ
ค่ะ
ก็ลดลงมานะ
ราวๆนั้น
ถ้าพูดถึงว่าจากที่ 50,000 60,000 เนี่ย
ค่ะ
นะครับ ยอดวันนี้ ATK ลดลง
ค่ะ ก็
ไปดูของโลกหน่อยแล้วกันนะครับ ของโลกเรียลไทม์ล่าสุดวันนี้ของโลกนี่ตัวเลขโควิดอยู่ที่
อ่ะ
486 ล้านกว่าคนแล้วนะครับ เสียชีวิตไปแล้ว
เวอร์
6,160,640 ราย
ค่ะ
แล้วก็ประเทศที่มีการติดเชื้อมากสุดไล่ไปตั้งแต่สหรัฐอเมริกา ล่าสุดนี่ก็ติดเชื้อกันไปแล้วเนี่ย 81 ล้าน7แสนนะ ตายไปแล้ว 1,500,750 คนนะ
ค่ะ
ล่าสุดนี้ติดเชื้อเพิ่มอีก 13,000 เสียชีวิต 267 นะเขาเสียชีวิตเยอะนะอัตราส่วนติดเชื้อน้อยลงแต่ว่าอัตราการเสียชีวิตนี่สูง
ค่ะ
อินเดีย 1,087 นะครับบราซิลติดเชื้อใหม่ 33,000 ฝรั่งเศส 169,024 รายเสียชีวิต 149 อังกฤษ 39,798 เสียชีวิต 213 เยอรมนี 267,367 เสียชีวิต 305 เยอรมนีกลับมาเพิ่มเกิน
ค่ะ
200,000 อีกครั้งหนึ่ง รัสเซีย 21,145 แต่ว่าเสียชีวิต 352 ตุรกี 14,000 อิตาลี 77,621 เสียชีวิต 170 เกาหลีใต้ครับฝนครับ
ค่ะ
เกาหลีใต้ 424,528 ราย เสียชีวิต 432 ราย เกาหลีใต้ก็กลับมาพุ่งอีกครั้งหนึ่ง จากก่อนหน้านี้เคยขึ้นไปสูงสุดวันเดียวเนี่ย 600,000 เกือบ 700,000 วันนี้อยู่ที่ 420,000 เวียดนามเพื่อนบ้านนะครับ อาเซียนต่ำกว่าแสนแล้วครับ เหลือ 85,765 เสียชีวิต 41 นะครับ แล้วก็เนเธอร์แลนด์ 27,000 ประเทศญี่ปุ่นติดเชื้อใหม่ 41,473 เสียชีวิต 82 แล้วก็มาประเทศออสเตรเลียครับ
ค่ะ ค่ะ
66,974 เสียชีวิต 34 และอันดับ 23 ของโลกนะครับมาเลเซียเพื่อนบ้านเรา 15,941 เสียชีวิต
ค่ะ
33 นี่ตัวเลขรายงานวันนี้นะครับ
ของโลกแบบเรียลไทม์นะคะ
ครับ แล้วก็ไปดูที่ศบคแถลงเมื่อวานนะครับในรอบ 7 วันที่ผ่านมาเกาหลีใต้ 7 วันติดเชื้อ 2,413,888 เสียชีวิต 2,282 เยอรมนี 7 วัน 1,568,347 นะครับเสียชีวิต 1,572 อันดับ 3 ฝรั่งเศส 934,392 เสียชีวิต 767 เวียดนาม 7 วัน 704,000 นะครับอังกฤษ 7 วัน 501,000 อิตาลี 7 วันติดเชื้อ 502,000 ออสเตรเลีย
52,389
7 วัน 389,559
189,000 ค่ะญี่ปุ่นนะคะ7วันนะคะ
นะครับ
278,800 กว่ารายนะคะออสเตรเลีย 237,000 กว่ารายเนเธอร์แลนด์ 222,000 กว่ารายนะคะในรอบ7วันนะคะส่วนบราซิลนะคะผู้ติดเชื้อ 198,000 กว่ารายอเมริกา 184,000 กว่ารายประเทศไทย
เดี๋ยวคุณอย่าข้ามอยากรีบข้าม
ค่ะ ค่ะ
สหรัฐอเมริกาอยู่ลำดับ 12 ของโลกตอนนี้เนี่ยที่ติดเชื้อ 7 วันเนี่ย 187,400 184,749 เนี่ยตัวเลขเนี่ยไม่สูงนะรอบ
4,749ผู้เสียชีวิต
7 วันเนี่ยเทียบกับเกาหลีใต้เนี่ย7 วัน 2 ล้านกว่าเนี่ย
อ่าฮะค่ะ
แต่ว่า 7 วันของสหรัฐอเมริกาเนี่ยเสียชีวิตสูงที่สุดในโลกนะครับ
3,728
ใช่ครับส่วนของไทยเรา
ค่ะ
7 วันนั้นแค่เพียง
170,000
176,000 นะครับรวม 7 วันเสียชีวิต 541 รายทีนี้ตัวเลขรวมเนี่ยของเราเนี่ยนะ
ค่ะ ค่ะ
ติดเชื้อเธอติดเชื้อทั้งหมดนะตั้งแต่วันแรกที่พบผู้ติดเชื้อเมื่อประมาณ 8 มกราปี 63 มาจนถึงเมื่อวานนี้ตัวเลขเนี่ยนะ
ค่ะ
เรามีติดเชื้อในประเทศไทยแล้วทั้งหมด
3,600,000
3,600,787 นะคุณผู้ชม
ค่ะ
3,600,000 กว่ารายนะครับในของประเทศไทยนะ
ค่ะ
ก็เอาตัวเลขประมาณนี้ก่อนนะครับให้คุณผู้ชมเห็นนะนี่รอบ 7 วัน แล้วก็เมื่อวานนี้รักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลนะครับ 244,372 ราย นะครับแล้วก็เสียชีวิตเมื่อวานนี้ 87 รายเป็นชาย 39 หญิง 48 เป็นคนไทย 83 เป็นคนจีน 2 รายเมียนมา 1 รายอีกรายไม่ระบุสัญชาตินะครับอายุเฉลี่ย 73 ปีอายุน้อยสุดแค่ 7 เดือนเท่านั้นเอง มากสุดนี่คุณทวดนะ102
อืม
ปี
ค่ะ
นะครับเสียชีวิตเนี่ยเร็วสุดรักษาแล้วตาย 6 วันนานสุด 31 วัน พบเชื้อวันเสียชีวิตเลยครับ
10 ราย
10 ราย 95% อายุ 60 ปีขึ้นไปกับมีโรคประจำตัวเรื้อรังครับคุณผู้ชมครับ
ค่ะส่วนใหญ่เนี่ยก็ปัจจัยเสี่ยงก็มะเร็ง6รายโรคไต15รายอ้วน9รายหลอดเลือดสมอง13รายหัวใจ10ติดเตียง12นะคะ
ครับ
ส่วนใหญ่ก็ติดเชื้อจากคนรู้จักนะคะ26รายครอบครัว19รายพื้นที่ระบาด12เรือนจำ1รายนะคะ
ครับ เดี๋ยวผมข้ามไปก่อนนะ